สวัสดีครับ นักศึกษาและบุคลากรมหาวิทยาลัยขอนแก่น ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป จะเป็นความเคลื่อนไหวของการประชุมสภามหาวิทยาลัย ที่คุณจะต้องดู เพราะคุณจะบอกไม่รู้ไม่ได้ กับรายการ Council News ข่าวสารจากสภา ในวาระการประชุมประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การประชุมสภามหาวิทยาลัยในครั้งนี้นะครับ เป็นการประชุมสภามหาวิทยาลัยของชุดใหม่นะครับ ตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยขอนแก่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ซึ่งสภามหาวิทยาลัยได้เปลี่ยนองค์ประกอบไปและเปลี่ยนวาระการดำรงตำแหน่งนะครับให้ยาวนานขึ้นก็คือจากเดิมเนี่ยสองปีเป็น สาม ปีครับ สภามหาวิทยาลัยชุดใหม่นี้นะครับ ก็เป็นการประชุมครั้งแรกและองค์ประกอบครบนะครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่มีประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องของการโปรดเกล้าแต่งตั้งกรรมการสภามหาวิทยาลัยนะครับ ก็คือนายกสภามหาวิทยาลัยและกรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิ ส่วนกรรมการที่เป็นองค์ประกอบอื่นก็ได้ เลือกสรรสรรหานะครับ ด้วยกระบวนการของแต่ละตำแหน่งนะครับ จนกระทั่งครบถ้วนนะครับ โดยการก่อนจะมีการประชุมนั้นนะครับ ตามพระบัญญัติได้กำหนดว่าที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยจะต้องเลือกรองอธิการบดีท่านหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำหน้าที่ในการเป็นเลขานุการของที่ประชุมนะครับ แล้วก็เลือกอุปนายกสภามหาวิทยาลัยนะครับ เมื่อสภามหาวิทยาลัยได้ดำเนินการในส่วนนี้เรียบร้อยนะครับ ก็ทำให้ องค์ประกอบทั้งหมดของสภามหาวิทยาลัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งมีรายนาม ตามวิดีทัศน์ที่จะนำต่อไปนี้ครับ
กรรมการสภามหาวิทยาลัยขอนแก่น ชุดที่ ยี่สิบหก วาระ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายกสภามหาวิทยาลัย ดอกเตอร์ณรงค์ชัยอัครเสรณี กรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิ ประกอบด้วย นายคุรุจิต นาคอนทัพ นายเฉลิมชัยวงศ์นาคเพชร นายชูเกียรติรัตนชัยชาญ ดอกเตอร์เตชบุญนาค นายทวีศักดิ์ กออนันตกูล นายปราโมท วิทยาสุข หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธร เทวกุล นายวนัส แต้ภัยศิษฐพงศ์ ดอกเตอร์วิชัย ธัญพานิช ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดอกเตอร์วิชัย บุญแสง รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วีรพงษ์ แพรสุวรรณ ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดอกเตอร์นายแพทย์ศาสตรีเสาวคน ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมชาติ โสพลรณฤทธิ์ นายสุนทร อรุณานนท์ชัย นายสุรพล เพชรวรา กรรมการสภามหาวิทยาลัยโดยตำแหน่งประกอบด้วย อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กิติชัย ไตรรัตนสิริชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นายพงศักดิ์ ปรีชาวิทย์ ประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย นายอำนาจพรหมสู่ นายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่น นายสมศักดิ์ แต้เจริญวิริยกุล ประธานสภาพนักงานมหาวิทยาลัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุทิน เวียนวิวัฒน์ กรรมการสภามหาวิทยาลัยประเภทผู้บริหารประกอบด้วย รองอธิการบดีฝ่ายการคลังและทรัพย์สิน รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมหมายปรีเปรม คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กุลธิดาท้วมสุข คณบดีคณะแพทยศาสตร์ รองศาสตราจารย์ นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล ผู้อำนวยการสำนักหอสมุด รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วนิดา แก่นอากาศ กรรมการสภามหาวิทยาลัย จากการเลือกตั้งจากคณาจารย์ประจำประกอบด้วย รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รัชพล สันติวรากร ศาสตราจารย์นายแพทย์บวรศิลป์ เฉาชื่น รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เจนจิรา เรืองชยจตุพร กรรมการสภามหาวิทยาลัย จากการเลือกตั้งจากผู้ปฏิบัติงานในมหาวิทยาลัยที่ไม่ใช่คณาจารย์ประจำ นางกาญจนศรีสิงห์ผู้ เลขานุการสภามหาวิทยาลัย รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและสื่อสารองค์กร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เด่นพงษ์สุดภักดี ผู้ช่วยเลขานุการสภามหาวิทยาลัย ผู้อำนวยการสำนักงานสภามหาวิทยาลัย นางสุภารัตน์มูลศรี
ครับนั่นก็เป็นรายนามทั้งหมดนะครับ ซึ่งสภามหาวิทยาลัยได้ เลือกมีมติเห็นชอบนะครับให้ทางดร.เตชบุญนาคนะครับทำหน้าที่เป็นอุปนายกสภามหาวิทยาลัยด้วยนะครับเมื่อครบนั้นเรียบร้อยนะครับทางเลขานุการนะครับซึ่งผมเองก็ได้ดำเนินการในการที่จะ แนะนำเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของสภามหาวิทยาลัยนะครับซึ่งเป็นบทบาทหน้าที่ตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยขอนแก่นตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการศึกษาแห่งชาตินะครับและก็ข้อกำหนดอื่นๆตามกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องกับสถาบันอุดมศึกษานะครับที่เป็นลักษณะที่เป็นนิติบุคคลอย่างหนึ่งนะครับก็ได้ให้ข้อมูลเหล่านั้นต่อกรรมการสภามหาวิทยาลัยและก็ได้บอกถึงบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบอำนาจหน้าที่นะครับแล้วก็เรื่องของสิ่งที่คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยต้องดำเนินการในเรื่องของการประเมินทั้งประเมินตนเองประเมินผู้บริหารและก็ประเมินตัวสภามหาวิทยาลัยเองนะครับก็จะมีบทบาทต่างๆมากมายนะครับที่ได้นำเรียนต่อสภาและก็รวมทั้งข้อกำหนดนะครับต่างๆรวมถึงได้มีการพูดถึงคณะกรรมการต่างๆครับที่คณะกรรมการที่จะต้องพูดถึงนั้นก็คือคณะกรรมการที่ออกที่จำเป็นต้องมีนะครับตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยขอนแก่นคณะกรรมการที่ต้องมาตามกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับและก็คณะกรรมการตามข้อบังคับนะครับซึ่งก็จะมีการแต่งตั้งในการประชุมครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งเมื่อได้มีการพูดถึงเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วนะครับสภามหาวิทยาลัยก็ได้รับทราบ เรื่องของบทบาทหน้าที่ของตนเองนะครับแล้วก็ได้ นายกสภามหาวิทยาลัยนะครับก็ได้ แนะนำหรือว่าเสนอวิธีการทำงานของสภามหาวิทยาลัยนะครับซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับ วาระในการที่จะพิจารณาคณะกรรมการต่างๆต่อไปนะครับ เมื่อรับทราบการทำงานนะครับสภามหาวิทยาลัยก็ตั้งคณะกรรมการที่ช่วยงานมหาวิทยาลัยช่วยงานสภามหาวิทยาลัยในการ กำหนดภารกิจต่างๆนะครับตามที่กฎหมายกำหนดนะครับในวันนี้วาระจึงเป็นเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการกรรมการและอนุกรรมการต่างๆนะครับซึ่งคณะกรรมการต่างๆนี้ประกอบด้วยนะครับก็คือคณะกรรมการบริหารงานบุคคลประจำมหาวิทยาลัยนะครับหรือที่เรียกว่าคณะกรรมการกบมนะครับกรรมการชุดนี้นะครับท่านกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิคือศาสตราจารย์ดรสมชาติโสพลรณฤทธิ์เป็นประธานนะครับ คณะกรรมการอุทธรณ์ร้องทุกข์และพิทักษ์ระบบคุณธรรมประจำมหาวิทยาลัยนะครับ ก็จะมีท่าน ดรวิชัยธัญพานิชนะครับทำหน้าที่เป็นประธานนะครับ คณะกรรมการจรรยาบรรณประจำมหาวิทยาลัยนะครับมีดรเตชบุญนาคนะครับเป็นประธานนะครับคณะกรรมการพิจารณาตำแหน่งทางวิชาการนะครับจะมีศาสตราจารย์ดรสมชาติโสพลรณฤทธิ์นะครับเป็นประธานนะครับคณะกรรมการกำกับติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษา ผู้ได้รับการต่อเวลาราชการ หกสิบห้า ปีสังกัดมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ก็จะมีท่านดรวิชัยบุญแสงนะครับเป็นประธานนะครับศาสตราจารย์เกียรติคุณดรวิชัยบุญแสงนะครับ สำหรับคณะกรรมการตรวจสอบประจำมหาวิทยาลัยนะครับจะมีท่านชูเกียรติรัตนชัยชาญนะครับเป็นประธานนะครับ คณะกรรมการ การเงินและทรัพย์สินนะครับจะมีหม่อมราชวงศ์ปรียาธรเทวกุลเป็นประธานนะครับ คณะกรรมการด้านการบริหารจัดการที่ดีมีดรเตชบุญนาคนะครับเป็นประธานกรรมการนะครับคณะกรรมการติดตามและประเมินผลของอธิการบดีนะครับ จะมีท่านชูเกียรติรัตนชัยชาญนะครับเป็นประธานกรรมการนะครับ คณะกรรมการพิจารณาหลักเกณฑ์การขาดแคลนทุนทรัพย์ของนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก็จะมี ท่านเฉลิมชัยวงศ์นาคเพชรนะครับเป็นประธานนะครับคณะกรรมการ กลั่นกรองผู้สมควรได้รับปริญญากิตติมศักดิ์ และรางวัลพระธาตุพนมทองคำนะครับก็จะมีดรเตชบุญนาคนะครับเป็นประธานกรรมการนะครับ คณะกรรมการผังแม่บทและการก่อสร้างภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก็จะมีท่านเฉลิมชัยวงศ์นาคเพชรเป็นประธานนะครับนั่นก็คือเป็นคณะกรรมการที่มีอยู่ประจำตามข้อบังคับต่างๆของมหาวิทยาลัยนะครับ และก็เพื่อให้การทำงานนะครับในของคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยชุดที่ยี่สิบเก้าชุดที่ยี่สิบหกนะครับขออภัยครับได้ทำงานอย่าง มีการบูรณาการนโยบายต่างๆเข้าด้วยกันนะครับทางที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยจึงตั้งคณะอนุกรรมการบูรณาการนโยบายสภามหาวิทยาลัยขอนแก่นขึ้นอีกทั้งหมดนะครับจำนวนแปด อนุกรรมการนะครับซึ่งประกอบด้วยนะครับ คณะอนุกรรมการด้านพัฒนาระบบ สภาพแวดล้อมสีเขียวนะครับ ก็จะมีท่านนายกสภามหาวิทยาลัยนะครับดรณรงค์ชัยอัครเสรณีนะครับเป็นประธานนะครับ แล้วก็จะทำงานโดยที่มี ฝ่ายเลขานุการหรือที่เรียกว่าเชฟเปิดนะครับ เป็นรองอธิการบดีฝ่ายโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ด้านคณะอนุกรรมการด้านกิจการในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงนะครับหรือ จี เอ็ม เอส นะครับก็จะมีท่านทูตสุรพลเพชรวรานะครับเป็นประธานนะครับมีเชฟเปิดนะครับก็คือรองอธิการบดีฝ่าย การต่างประเทศนะครับ คณะอนุกรรมการด้านพลังงานครับก็จะมีอดีตปลัดกระทรวงพลังงานนะครับก็คือนายคุรุจิตนาครทัพนะครับเป็นประธานและก็มีรองอธิการบดีฝ่ายโครงสร้างพื้นฐานเป็นเชฟเปิดนะครับ คณะอนุกรรมการด้านวิสาหกิจเพื่อสังคมหรือ Social Enterprise นะครับจะมีท่านสุนทรอรุณานนท์ชัยนะครับเป็นประธานนะครับแล้วก็จะมีรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์นะครับเป็น chairperson นะครับ คณะอนุกรรมการด้านอุทยานการเรียนรู้หรือที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Smart Campus หรือ Living Smart Learning Smart นะครับก็จะมี ดรวีรพงษ์แพรสุวรรณนะครับเป็นประธานนะครับแล้วก็จะมีทางผมเองนะครับรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและสื่อสารองค์กรเป็น chairperson นะครับ คณะอนุกรรมการด้านการพัฒนามหาวิทยาลัยสู่ Thailand สี่จุดศูนย์ นะครับก็จะมีท่านปราโมทวิทยาสุขนะครับเป็นประธานแล้วก็จะมีรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและการถ่ายทอดเทคโนโลยีเป็น chairperson นะครับ คณะอนุกรรมการด้านการพัฒนาศูนย์กลางทางการแพทย์หรือ Medical Hub นะครับก็จะมีหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลเป็นประธานนะครับมีคณบดีคณะแพทยศาสตร์เป็น เป็น chairperson นะครับและคณะอนุกรรมการสุดท้ายนะครับก็คือ คณะอนุกรรมการด้านการพัฒนาเกษตรกรรมนำนำสมัยนะครับก็จะมีนายวนัสแต้ไพศิษฐ์พงศ์นะครับเป็นประธานและก็จะมีคณบดีคณะเกษตรศาสตร์เป็น chairperson นะครับซึ่งก็จะจริงๆแล้วจะมีคณะกรรมการของแต่ละด้านนะครับที่จะเป็นคณบดีหรือรองอธิการบดีหรือผู้บริหารหรือผู้แทนนะครับ เข้ามาอยู่ในกรรมการนะครับซึ่งก็จะในการแต่งตั้งของคณะกรรมการชุดต่างๆเมื่อมีการ รวบรวมคณะกรรมการเรียบร้อยแล้วก็จะมีการแต่งตั้งอีกครั้งหนึ่งในการประชุมครั้งนี้ โดยหลักการแล้วก็จะได้ประธานนะครับแล้วก็ได้ฝ่ายเลขาของของแต่ละกรรมการอนุกรรมการนะครับซึ่งภาระหน้าที่ก็คือจะต้องนำเสนอต่อสภามหาวิทยาลัยเกี่ยวกับการดำเนินนโยบายและก็ติดตามการดำเนินการตามนโยบายด้านต่างๆนะครับเหล่านี้นะครับซึ่งเป็นคณะอนุกรรมการ ชุดใหม่นะครับเรียกว่าคณะอนุกรรมการบูรณาการนโยบายสภามหาวิทยาลัยนะครับซึ่งก็จะทำหน้าที่ช่วยสภามหาวิทยาลัยนะครับในการดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายในระยะเวลาสามปีของคณะกรรมการชุดนี้ซึ่งก็จะมีวาระไปจนถึงวันที่ สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับก็นั่นก็คือเป็นรูปแบบของคณะกรรมการนะครับ หลังจากนั้นก็คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยก็ได้มีการ พิจารณาวาระอื่นๆตามปกตินะครับซึ่งก็ในครั้งนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ข้อกำหนดทั่วไปนะครับของคณะกรรมการชุดใหม่นะครับอย่างเช่นเรื่องของการ อนุมัติหลักการนะครับในการมอบอำนาจนะครับให้อธิการบดีหรือผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ในการแก้ต่างคดีปกครองในกรณีที่มีการ ในกรณีที่สภามหาวิทยาลัยเป็นผู้ถูกฟ้องคดีปกครองนะครับก็ได้มอบอำนาจไว้นะครับและก็ทางเลขานุการที่ประชุมก็ได้อนุมัติหลักการ สองสามเรื่องนะครับอย่างเช่นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการ เรื่องใดบ้างที่จะเป็นการพิจารณาโดยวิธีเวียนหนังสือได้นะครับซึ่งสภามหาวิทยาลัยได้อนุมัตินะครับเรื่องของการ ในกรณีที่สภายังไม่มีการประชุมก็ให้เวียนหนังสือเพื่อที่จะขออนุมัติปริญญานะครับเป็นต้นนะครับนั่นก็ที่ได้ขออนุมัติหลักการต่างๆของสภามหาวิทยาลัยไว้นะครับหลังจากนั้นเมื่อมีการ หลังสภามหาวิทยาลัยก็ได้เปิดเปิดเปิดเวทีนะครับให้กรรมการแต่ละท่านนะครับได้มีการพูดปรึกษาหารือเรื่องของแนวทางการทำงานครับสำหรับการที่ได้มีการประชุมคณะกรรมการชุดใหม่เป็นครั้งแรกครับ ครับและนั่นก็คือความเคลื่อนไหวนะครับของการประชุมสภามหาวิทยาลัยประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับสำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือสนใจเกี่ยวกับรายการนี้นะครับก็สามารถที่จะติดต่อได้ตามข้อมูลด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ